เจษฎาและพาฝันหันมาพร้อมกันเมื่อมีเสียงเคาะประตูเบาๆดังขึ้น ลูกน้ำ ไปไหนมา กินข้าวกินปลาหรือยัง คืนนี้กลับไปนอนพักที่บ้านเรานะ ที่นี่พยาบาลเดินเข้าออกบ่อย เดี๋ยวลูกจะนอนไม่สนิท คำกล่าวของบิดาทำเอาน้ำตาที่เพิ่งหยุดไหลกลับหวนมาอีกครั้งด้วยความตื้นตัน ทุกคำพูดเปี่ยมไปด้วยความห่วงใย เก้าอี้ถูกเลื่อนให้คนมาใหม่ พ่อเจตคะ เดี๋ยวว่านขอตัวไปดูคนไข้ของว่านแป๊บนะคะ แล้วว่านจะกลับมานอนเป็นเพื่อนพ่อเจต ว่านไปไม่นานหรอกค่ะ เจษฎามองตามหญิงสาว พลางยิ้มด้วยความปลื้มใจชลธารมองเห็นแววตาของความเอ็นดู พ่อคงรักพาฝันมากสินะ ชลธารเอ่ยด้วยน้ำเสียงเรียบ ก่อนที่เจษฎาจะหันมาตอบด้วยคำพูดที่อ่อนโยน พ่อก็รักลูกทุกคน ส่วนน้ำ พ่อก็ต้องรักมากกว่าอยู่แล้ว น้ำเป็นลูกของพ่อแล้วหน้าลูกไปโดนอะไรมาถึงได้แดงขนาดนั้น ไม่รู้แพ้อะไรค่ะ พ่ออย่าใส่ใจเลย ชลธารกุมมือผู้เป็นบิดา พ่อทำไมไม่บอกน้ำว่าพ่อไม่สบาย น้ำตาที่ไหลลงสองแก้ม ถูกผู้เป็นบิดาเช็ดออกอย่างเบามือ อย่าร้องไห้พ่อยังไม่ตายสักหน่อย พ่อมีลูกเป็นหมอนะ ลูกลืมไปแล้วหรือ พ่ออยากให้ลูกมองต้นว่านเสียใหม่ ต้นว่านเป็นเด็กดี รู้จักบุญคุณคน ลูกไม่อยู่ ต้นว่านดูแลทุกคนในบ้าน ลูกอย่าใช้แต่มุมมองของตัวเอง จนพลาดสิ่งดีๆไป ค่ะพ่อ น้ำจะพยายามค่ะ อืม ดีแล้ว เจษฎาลูบหัวลูกสาวเบาๆ ว่าแต่ไหนบอกจะพาลูกสะใภ้มาฝากพ่อไม่ใช่หรือ ลูกพ่อสวยขนาดนี้ น่าเสียดายแทนหนุ่มๆเสียจริง เจษฎาเอ่ยแซว ทำเอาชลธารยิ้มทั้งน้ำตา คือน้ำกับแพตตี้เพิ่งแยกกันอยู่ได้สองเดือนแล้วค่ะพ่อ ทำไมล่ะ ก็เรื่องเดิมๆค่ะ หึงหวงจนใช่เหตุ น้ำเบื่อ ต้องมารายงานว่าทำอะไรไปไหนไปกับใคร ก็เลยขอห่างสักระยะ ก็ลูกสาวพ่อสวยขนาดนี้ เป็นใครก็ต้องหึงต้องหวงเป็นธรรมดา พ่อคะ แล้วยายว่านเน่า เอ้ย ยายต้นว่านของพ่อนางมีแฟนหรือยังคะ พ่อก็เห็นตามจีบกันหลายคนอยู่นะ บางคนก็บุกมาถึงบ้าน มีทั้งหมอหนุ่ม มีทั้งพยาบาลสาว พ่อไม่รู้หรอกว่าต้นว่านคิดยังไง ไม่เห็นให้ความสำคัญกับใครสักคน นะ ยายต้นว่านของพ่อนี่ร้ายไม่เบา ก็ใช่สิ น้องของลูกก็สวยใช่ย่อย แถมมีดีกรีเป็นหมอ ใครก็อยากเป็นแฟน มีแต่คนตาบอดเท่านั้นแหละที่มองไม่เห็นความสวย เจษฎาพูดลอยๆพลางชำเลืองตามองลูกสาว เดี๋ยวน้ำกลับไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วรีบกลับมานะคะ ไม่เป็นไรลูก ต้นว่านอาสาแล้ว ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่คะ นอนด้วยกันหมดนี่แหละ อบอุ่นดีออก ตามใจลูกแล้วกัน เจษฎายิ้มด้วยความดีใจ ที่เห็นทีท่าที่เปลี่ยนไปในทางที่ดีของลูกสาว ไม่นานนัก ชลธารก็กลับมาพร้อมกระเป๋าใบย่อมๆ เธอยื่นให้หญิงสาวที่กำลังจับจ้องไปที่สมาร์ทโฟน พาฝันเงยหน้าขึ้นมองคนที่กำลังยื่นกระเป๋าในมือให้ อะไรของคุณ เบาๆสิ เธอจะพูดดังทำไม เดี๋ยวคุณพ่อก็ตื่นหรอก ไปอาบน้ำแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้าซะ ฉันไม่ชอบคนสกปรก ชอบไม่ชอบมันก็เรื่องของคุณ อย่ามาบังคับคนอื่นจนติดเป็นนิสัย นี่ ยายว่านเน่า ฉันพูดกับเธอดีๆแล้วนะ คุณพูดกับฉันดีแล้วหรือ คุณน้ำเน่า ฮะ อย่าคิดว่าคุณจะว่าฉันได้เพียงฝ่ายเดียว อย่างน้อยก็เน่าเหมือนกันละวะ อะไรกันลูก อะไรเน่าๆ เจษฎาลืมตาขึ้นมาก็เจอสองสาวประชันหน้ากัน เปล่าค่ะพ่อ น้ำให้ต้นว่านไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า ต้นว่านก็ทำอิดออด ทำไมล่ะต้นว่าน ไปอาบน้ำอาบท่าจะได้สดชื่น วันนี้ลูกยุ่งมาทั้งวัน ไหนจะดูแลพ่อ ไหนจะวิ่งไปดูคนไข้อีก ค่ะพ่อเจต พาฝันทำตามอย่างว่าง่าย หญิงสาวก้มมองตัวเองบิดตัวไปมา มองผ่านไปในกระจก ถอนหายใจกับชุดนอนสีขาวบางเบาจนเห็นชั้นใน ดีนะ ที่คนใจร้ายยังหยิบเสื้อคลุมติดมาด้วย อ้าว พ่อเจตหลับแล้ว พาฝันเดินมาดึงผ้าห่มคลุมให้บิดา จัดแจงทุกอย่างให้เรียบร้อย ก่อนจะทรุดตัวลงนั่งบนโซฟา แล้วหันมาตำหนิคนข้างๆ ที่ทำเป็นแกล้งหลับ นี่คุณน้ำ ชุดนอนในตู้มีตั้งเยอะแยะ คุณแกล้งว่านหรือไง ถึงเลือกชุดนี้มา คุณเห็นไหมเนี่ย มันบางจนเห็นไส้ ไหน ขอดูไส้เธอหน่อยสิ ว่ามันมีกี่ขด ชลธารรีบลืมตาตื่นพร้อมจ้องมองลอดเสื้อคลุมที่เผยให้เห็นบางส่วน พร้อมยิ้มที่มุมปาก ก่อนที่พาฝันจะดึงผ้าห่มผืนบางมาคลุม ว่านเน่า ลุกขึ้นแป๊บ เดี๋ยวฉันจะปรับเตียง ชลธารจัดการปรับโซฟาที่ถูกออกแบบให้มาเพื่อปรับเป็นเตียงนอนได้ เสร็จแล้วเธอก็ล้มตัวลงนอน คุณน้ำ คุณนอนด้านในสิ ว่านจะได้ลุกมาดูพ่อเจสะดวก เธอนี่มันเรื่องมากจริงๆ ชลธารปากบ่น แต่ก็ขยับไปนอนด้านในตามที่พาฝันบอก พาฝันแอบยิ้มบางๆให้คนที่นอนข้างๆ ที่ในตอนนี้หลับไหลเพราะความเพลียจากการเดินทาง หญิงสาวดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมให้ เจษฎากลับมาพักฟื้นที่บ้านด้วยอาการที่ดีขึ้นตามลำดับ หนึ่งอาทิตย์ผ่านไป สองสาวใช้ชีวิตตามปกติ พาฝันกลับบ้านไม่เคยตรงเวลา บางวันก็ดึก บางวันก็เช้า ถึงจะนอนห้องเดียวกันก็ตาม แต่สองคนแทบจะไม่ได้คุยกันด้วยซ้ำ วันนี้กลับไวจะได้ทานข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันเสียที ค่ะพ่อเจต วันนี้คนไข้ไม่เยอะ ว่านรู้สึกเพลียๆเหมือนจะเป็นไข้ เลยรีบกลับมาก่อน กลัวพรุ่งนี้จะไปทำงานไม่ไหว แล้วคุณน้ำล่ะคะ ลูกน้ำไปช่วยแม่อบทำกับข้าวในครัว หืม คุณน้ำเนี่ยนะทำกับข้าว ใช่ลูก ลูกไม่รู้อะไร กับข้าวที่ลูกกลับมาทานทุกวัน ฝีมือพี่สาวลูกนะนั่น ลูกน้ำเหมือนแม่เขา ทำกับข้าวเก่ง แถมยังอร่อยอีกด้วย เจษฎาพูดด้วยสีหน้าที่ชื่นชม งั้นว่านขอตัวขึ้นไปอาบน้ำก่อนนะคะ ความเย็นของเครื่องปรับอากาศ ทำให้คนที่เผลอหลับเพราะพิษไข้ ขดตัวเพราะความหนาวจนสั่น สายตาคู่หนึ่งที่จับจ้อง ใช้มือเรียวดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมอก รู้สึกถึงความร้อนที่ผิวกาย จนเธอต้องใช้ปลายนิ้วสัมผัสไปที่แก้มของคนที่นอนอยู่ เพื่อความแน่ใจ พาฝันเป็นไข้ ชลธารพอจะมีความรู้ด้านการประถมพยาบาลเบื้องต้นมาบ้าง แต่เธอก็มีความขัดแย้งก่อเกิดขึ้นภายใน เหตุผลใดที่เธอต้องมาทำดีและช่วยเหลือคนที่แย่งความรัก และทุกอย่างจากเธอไป แสงไฟถูกดับลง ก่อนที่ชลธารจะล้มตัวลงนอน หมอนข้างก็ยังวางอยู่กลางเตียงตามเดิม เสียงหายใจที่แรงของพาฝัน ทำเอาชลธารนอนไม่หลับ กระสับกระส่ายวุ่นวายใจจนหงุดหงิด ชลธารลุกนั่งก่อนจะเอื้อมมือไปเปิดโคมไฟสลัวที่หัวเตียง นี่ นี่ยายว่านเน่า ลุกขึ้นมากินยาเดี๋ยวนี้ ฉันรำคาญเธอเต็มทีละ เป็นหมอประสาอะไร ปล่อยให้ตัวเองเป็นไข้ ฉันบอกให้ลุกได้ยินไหม พาฝันงัวเงียสะดุ้งตื่น พยุงตัวเองนั่ง ก่อนจะใช้มือกุมขมับทั้งสองข้างเพราะความปวด ชลธารเดินไปเปิดกระเป๋าที่เธอพกพาติดตัวเป็นประจำ ก่อนจะหยิบยา แล้วเดินไปรินน้ำใส่แก้ว ยื่นให้คนตรงหน้า กินซะ พาฝันหรี่ตามองยาในมือชลธาร คุณเอายาอะไรให้ว่านกิน กินเถอะน่า ฉันคงไม่เอายาเบื่อหนูให้เธอกินแน่ เธอยังไม่ทันได้ตอบแทนบุญคุณพ่อฉันเลย อย่าหวังจะชิงตายก่อน คำพูดทุกคำแฝงไปด้วยคมมีดที่ทิ่มแทง พาฝันกินยาตามที่ชลธารสั่ง ก่อนที่จะดึงหมอนและลากผ้าห่มไปยังโซฟาที่มีไว้สำหรับนั่งอ่านหนังสือตรงริมหน้าต่าง ว่านจะนอนตรงนี้ คุณจะได้ไม่ติดไข้ พูดจบ พาฝันก็นอนลงด้วยความเพลีย เวลาผ่านไปหลายชั่วโมง ชลธารก็ยังข่มตานอนไม่หลับ ในใจกังวลแปลกๆ ตาก็คอยแต่ชำเลืองตามองพาฝัน ซึ่งมีแสงสว่างจากด้านนอก ลอดผ่านผ้าม่าน พอให้เห็นเพียงลางๆ ทุกครั้งที่พาฝันขยับหรือพลิกตัว ชลธารก็จะผงกหัวจ้องทุกครั้งไปแสงสว่างลอดผ้าม่านในยามเช้า พาฝันลืมตาตื่น พลางใช้มือแตะไปที่หน้าผากตัวเอง ก่อนจะพับผ้าห่ม เธอรู้สึกแปลกใจเมื่อมีผ้าห่มสองผืน เธอหันไปมองคนที่นอนอยู่บนเตียง ยังคงนอนนิ่งไม่ไหวติง นอนงอตัวเล็กน้อยเพราะความเย็น ผ้าห่มนุ่มถูกคลุมให้อีกฝ่ายอย่างเบามือ เช้านี้มีอะไรทานบ้างคะแม่อบ หมอว่านจะเข้ามาในครัวทำไม เดี๋ยวก็เหม็นติดชุดทำงาน แม่อบกำลังผัดกระเพราเตรียมให้คุณหนูน้ำอยู่ ของคุณหมอแม่อบจัดไว้บนโต๊ะแล้ว งั้นว่านขอตัวไปทานก่อนนะ เดี๋ยวไปทำงานสาย ว้าว พาฝันถึงกับตื่นตา กับข้าวอบตรงหน้า มันดูสีสันน่าทาน ตักเข้าปากคำแรก ถึงกับตาโตเพราะถูกใจในรสชาติ อร่อยมากสิท่า ถึงได้ยิ้มแบบนั้น เจษฎาเอ่ยแซว มอร์นิ่งค่ะพ่อเจต วันนี้พ่อเจตจะเข้าบริษัทสายเหรอคะ ถึงยังไม่แต่งตัว ใช่ พ่อว่าจะรอพี่เราตื่นก่อน จะชวนไปด้วย พาฝันหันมายิ้มให้บิดา ก่อนจะเอ่ย สู้ๆนะคะพ่อเจต เจษฎายิ้มตอบบางๆ ในช่วงสายของวันเดียวกัน ขณะที่ชลธารรวบช้อน เจษฎาก็ได้จังหวะเอ่ยถาม วันนี้ลูกมีธุระอะไรที่ไหนหรือเปล่า มีอะไรคะพ่อ ถ้าลูกไม่มีธุระอะไรกับใคร พ่อจะชวนลูกเข้าบริษัทเราหน่อย คือวันนี้น้ำไม่ว่างค่ะ เมื่อพูดจบ ชลธารก็เห็นสีหน้าผิดหวังของบิดา เอ่อ พรุ่งนี้น้ำว่างนะคะ พรุ่งนี้น้ำจะไปกับพ่อค่ะ รอยยิ้มที่ผุดบนใบหน้าของบิดา ซึ่งนั่นก็ทำให้เธอโล่งใจ เห็นแม่อบบอกว่าลูกลุกมาทำข้าวอบตอนตีสอง นอนไม่หลับหรือไง ค่ะพ่อ น้ำรำคาญยายต้นว่าน น้องนอนดิ้นหรือ เปล่าค่ะ นางไม่สบาย หายใจแรงยังกะวัวยังกะควาย ไปว่าน้อง พ่อก็ว่าอยู่เมื่อเช้าเห็นสีหน้าซีดๆ ไม่รู้ว่าทานยาหรือยัง เดี๋ยวพ่อโทรไปหาน้องก่อนนะ ไม่ต้องหรอกค่ะพ่อ เป็นถึงหมอ ไม่รู้จักดูแลตัวเอง ก็ปล่อยให้ป่วยแบบนั้นแหละ พ่อคะ คืนนี้น้ำกลับดึกนะคะ นัดกับเพื่อนเก่าเอาไว้ มีสังสรรค์นิดหน่อยค่ะ เอารถคันใหม่ไปสิ ซื้อมาต้นว่านก็ไม่ยอมใช้ บอกว่าคันเก่ายังดีๆอยู่ แล้วพ่อไม่คิดจะซื้อให้น้ำบ้างหรือไงคะ ชลธารพูดด้วยน้ำเสียงเหน็บแนม ถ้าลูกกลับมาอยู่กับพ่อ เหมาทั้งโชว์รูมพ่อก็ทำได้ เจษฎายิ้มให้ลูกสาว ชลธารก็ยิ้มตอบ พ่อพูดแล้วนะ ห้ามคืนคำล่ะ คุณหมอคะ เที่ยงแล้วค่ะ เสียงพยาบาลสาวเอ่ยก่อนที่เธอจะห่อแฟ้มคนไข้มาเก็บ คนไข้อีกเยอะไหมคะ หมอสาวเอ่ยถาม อีกสิบกว่าคนค่ะ คุณหมอ แล้วสินีหิวหรือยัง พาฝันถามพยาบาลด้วยความเป็นห่วง ยังค่ะ วันนี้สินีเพิ่งทานขนมไปตอนสิบโมง ตอนนี้ยังอิ่มอยู่เลยค่ะ งั้นเราต่อกันเลยเนอะ สงสารคนไข้เดี๋ยวจะรอนาน สายตาหลายคู่จับจ้องไปที่หญิงสาวที่กำลังสอบถามข้อมูลจากเคาน์เตอร์ ด้วยลักษณะท่าทางการแต่งตัวที่ดูเท่ บวกกับความสวย จึงเป็นเป้าสายตาของใครต่อใครไม่ยากนัก นี่เธอ คนสวยๆเมื่อกี้อะ เขามาสอบถามอะไรหรือ อ๋อ คุณชลธาร เธอรู้จักเหรอ เปล่า ฉันก็รู้เมื่อกี้ไง เขาบอกว่าชื่อชลธาร มาถามหาห้องตรวจคุณหมอว่าน ตายละ ยายดามีคู่แข่งที่น่ากลัวมาก สวยกว่ายายดาเป็นสิบเท่า เดี๋ยวฉันจะคาบข่าวไปบอกมันก่อนนะ อืม อย่ากระโตกกระตากไปล่ะ ชลธารก้มมองเวลาในสมาร์ทโฟนถึงกับถอนหายใจเบาๆ อีกสิบห้านาทีบ่ายโมง ยังไม่มีทีท่าว่าหมอสาวจะพักทานข้าว เมื่อคนไข้คนสุดท้ายออกจากห้องตรวจ ชลธารก็เดินหมายเข้าไปในห้อง แต่พยาบาลรีบท้วงขึ้นทันที หมดเวลาสำหรับวันนี้แล้วค่ะ ได้เวลาพักของคุณหมอแล้ว ชลธารไม่ได้พูดอะไร แต่พยายามดันประตู เอ๊ะ คุณนี่ เสียงพยาบาลสาวตำหนิ ทำให้พาฝันที่กำลังเตรียมตัวจะออกจากห้อง ต้องชะงักเมื่อเจอเข้ากับสายตาคู่สวย สินีไปพักเถอะ เดี๋ยวหมอจัดการเอง ค่ะคุณหมอ พาฝันถอดเสื้อกาวแขวนไว้ก่อนจะเดินมานั่งที่โต๊ะตามเดิม เชิญนั่งค่ะ ลมบ้าหมูพัดคุณน้ำมาหรือไงคะ หญิงสาวอดเหน็บแนมเสียไม่ได้ ปากดีแบบนี้คงจะหายไข้แล้วมั้ง นี่ก็บ่ายโมง เลี้ยงข้าวฉันสักมื้อสิ โทษฐานที่เธอตบหน้าฉันวันก่อน คุณจะตบคืนก็ได้นะ วันนั้นว่านไม่ตั้งใจ โห นี่ขนาดเธอไม่ตั้งใจ เล่นเอาหน้าชาไปทั้งคืน ก็คุณน้ำยั่วอารมณ์ว่านก่อน ถือว่าคุณมีบุญ คุณคนแรกนะที่ว่านตบ โถโถโถ บุญฉันคงใช้ไม่หมดแน่ บุญหนักหน่วงเสียเหลือเกิน พาฝันแอบขำให้กับคำพูดของชลธาร ขำทำไม เปล่าขำ ว่าแต่คุณอยากได้บุญเพิ่มอีกสักทีไหมล่ะ ไม่อะ แค่นี้ก็เยอะพอละ ไปค่ะ ว่านจะพาไปทานข้าว ขณะที่สองสาวเดินเคียงข้างกันไปนั้น ก็มีพยาบาลสาวสวยวิ่งตามด้วยความร้อนใจ คุณหมอคะคุณหมอ สองสาวหยุดเดินพร้อมกัน เมื่อพยาบาลสาวยื่นบางอย่างในมือให้พาฝัน อะไรคะคุณดา เอ่อ บัตรชมคอนเสิร์ตวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ค่ะ เป็นวันหยุดคุณหมอใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ แต่หมอต้องขอโทษด้วยจริงๆ คือวันอาทิตย์หมอต้องไปสัมมนาที่ต่างจังหวัด คงไปดูคอนเสิร์ตกับคุณดาไม่ได้ การดาก้มหน้าด้วยความผิดหวัง แต่ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยววันหลังเราไปทานข้าวกัน จริงๆนะคะคุณหมอ จริงสิคะ การดายิ้มด้วยความดีใจ งั้นหมอขอตัวก่อนนะ หมอจะพาพี่สาวไปทานข้าว พี่สาวเหรอคะ รอยยิ้มกว้างผุดขึ้นบนใบหน้าการดาอีกครั้ง หมอสาวยิ้มเชิงเป็นคำตอบ สั่งได้ตามสบายเลยนะคะ วันนี้ว่าเลี้ยงคุณน้ำเอง เขาบอกว่าหมอรวยทุกคนน่าจะจริง งั้นฉันไม่เกรงใจเธอนะ ขณะที่รออาหาร ชลธารก็เอ่ยถามด้วยความสงสัย วันอาทิตย์นี้เธอมีสัมมนาที่ไหน เผื่อฉันอยากไปเที่ยวด้วย ไม่มีหรอกค่ะ ว่านก็พูดไปงั้น แบบนี้เธอก็โกหกพยาบาลคนสวยเมื่อกี้สิ ว่านไม่ตั้งใจ แต่ว่านไม่อยากให้ความหวังเธอมาก ค่อยเป็นค่อยไปดีกว่าค่ะ พาฝัน พูดด้วยสีหน้าปนรอยยิ้ม งั้นก็แสดงว่าเธอสนใจแม่พยาบาลคนสวย ก็ไม่เสียหายอะไรนี่คะ ในเมื่อตอนนี้ว่านก็โสด จู่ๆคำพูดของหญิงสาวก็บีบหัวใจชลธารอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เธอเงียบไป พร้อมกับเสียงหัวใจที่ผิดจังหวะ แล้วคุณน้ำล่ะคะ จะกลับเมื่อไหร่ คำถามที่ถูกยิง เหมือนกระสุนที่วิ่งผ่าน ทำไม เธออยากจะให้ฉันกลับเร็วๆหรือไง เปล่า ว่านก็แค่ถาม คุณน้ำจะหงุดหงิดทำไมเออ ผีเข้าผีออก พาฝันบ่นลอยๆ ชลธารลุกจากเก้าอี้ อืม ตอนนี้ฉันผีเข้า เชิญเธอทานไปคนเดียวเถอะ